บรรยากาศครึ้มๆ พี่น้อง ยามมื้อเช้า สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า สบายดีตอนเช้าทุกคน ตื่นมากับบรรยากาศมืดครึ้ม หลังจากที่ฮ้อนมาหลายมื้อ มื้อนี้กะ มื้อวานนี่ฝนตกพี่น้อง คืนมื้อวานตกแฮงตอนตี 2 ตี 3 ก็เลยเฮ็ดให้มื้อนี้อากาศครึ้มพี่น้อง ลมเย็น มื้อนี้สิเอางัวไปมอบอยู่บ้านเจ้าสาวพี่น้อง
โอ้ บ่แล้ว ผมมางาน งานตัวเอง
งัวในคอกนี่แหละ
พี่น้อง
มีพ่อบ่าวแป๊บ บ่าวด้วง แล้วก็ลุงเลิน แล้วก็พ่อสาวันพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิไปมอบงัวเด้อวันนี้เด้อ ไปมอบงัวดองเพิ่น ใกล้มื้อแล้ว บ่ยังอีกบ่กี่มื้อ สองสามมื้อ
อีกสองสามมื้อ ตะกี้เขาเจ้าว่าให้เอาลงไปวันที่ 21 มันสิอันนั้นโพด
มันสิยากเวียก
ยาก
หลายเวียกหลายนั่น ไป
ก็เลยสิเอาลงมื้อนี้พี่น้อง
ขดขาหน้าขึ้นครับ ขดขาหน้าขึ้น
มันคือบ่ย่วงขึ้นเองวะ บัดลงน่ะลงง่ายอยู่ บัดขึ้นน่ะขึ้นน่ะยากพี่น้อง ใส่รถไถแล้วลงไป เพราะว่าบ้านบ่ได้ไกล เอางัวลงไปมอบตัวหนึ่งพี่น้อง บ่ได้เอามาบ่เสือก งัวไว้เฮ็ดกินอยู่ทางภาย เฮาก็มีสองโตอยู่คอกพี่น้อง อันนี้เอาลงไปให้เขาตัวหนึ่ง อันนี้เอาลงไปให้เขาเจ้าตัวหนึ่ง มันเป็นงัวตาย ตะกี้เขาเจ้าว่าให้เอาลงวันที่ 21 แต่ว่ามันสิยาก เพราะว่า 22 ก็มื้องานแล้ว
โอ้ย ยากเลยพี่น้อง วันที่ 21
ก็เลยต้องเอาลงมื้อนี้พี่น้อง วันที่ 20
เขามัดใหม่ โอ้ย งัวกิน
คือบ่เอาเส้นไม้มาโลด บ่มีบ่
เส้นไม้ก็ผูกงัวตัวนี้อีก เส้นนี้ที่ใช้อยู่
อยู่เหล้าเด้ เออ มัดได้อยู่ดอก
เอาตัดครึ่ง มัดได้อยู่
ใส่ไม้แนบทางอันน่ะ ทางหน้าพี่น้อง บ่ให้มันกระโดดใส่เฮาได้ แบบมือเฮาอัน เอามาแต่หน้าให้ปังนั่นแหละ
แบบว่าเฮามัดบ่นี่
เอามุกไปทางนั้นไป
อย่าเข้าใกล้มันหลาย ส่ำหนึ่งก็พอแล้ว มันแล้วมันอยากล้มเวลารถแล่น มื้อนี้ก็สิมีพ่อสวรรค์แล้วก็ลุงเลินพี่น้อง แล้วก็พ่อบ่าวแป๊บบ่าวด้วง เอาลงไปส่งกับเขาเจ้า
เออ เขาจ้องมาคืนมาใส่เอ้ย นี่
มัดส่ำหนึ่งก็อยู่แล้ว เพราะว่าทางนี้ก็นึ่งข้าวเขาคุ้ง นี่แหละพี่น้อง การเป็นงานบ้านเฮาก็ มันก็สิใช้พวกงัวนี่แหละเป็นอาหาร แต่เฮาบ่แม่นในเมือง บ่ได้ใช้โต๊ะจีนพี่น้อง หลักๆ
เบิ่ง
เอาดีๆ ได้ดวง มันขโยงใส่เจ้าได้
ยังบ่หลุด
<laughs> แต่ว่าลงไปทั้ง ลงไปมอบเนี่ย งัวลงไปแล้วก็มีหยังอยู่พอ
เอา คือเอาขันแล้วก็ใส่ดอกไม้
ขันใส่ดอกไม้ ไปครอบ
ครอบ
ขันมอบงัวเลย
ขันมอบงัวพี่น้อง
ดอกไม้เป็นคู่อีกแล้ว
ดอกไม้เทียนคู่ แล้วก็เงินบ่
เงินเขาเอามื้อนั้นเท่าไหร่ 400
400 ขาละ 100 เขาเจ้าว่า
ใช่แล้วเขาบ่ไล่ทางหางทาง
<laughs> แต่เก่าเขาไล่หัว เดี๋ยวว่าไล่เป็นหัว
เดี๋ยวเราก็มอบ 100
ไล่เป็นหัวละ 100 เอา
หรือว่ามาได้ทำเพื่อนเว้าดอก
อันนี้เขาเจ้าไล่ขาแล้วพี่น้อง ไล่ขาละ 100 สี่ขาก็ 400 บาท
ไปติดจัก
ไป เดินทาง กว่าสิลงฮอดพี่น้องก็ไกลเติบอยู่ ใส่รถไถบ่แม่นรถใหญ่ เดี๋ยวสิลงก่อนผู้ใหญ่เขาพี่น้อง ผู้ใหญ่มานำหลัง เพราะว่าใส่รถไถมันช้า ก็สิลงฮอด ต้องมาค่อยลงนะ บ่คือตอนไปเอานะ ตอนไปเอาขี่ไวเลย มื้อนี้บ่าวปาไปกินดอง บ่เห็นบ่าวปา ใครอยู่อากาศมื้อนี้ เอาละพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันเฮือนเจ้าสาว ไป
เข้ามาโลด
ฮอดแล้วทุกคน
เขาหมอดีหมอมี หมอมีเขามาเยอะ
บ่มีบ่ได้มา แต่คือบอกน้องแล้ว
เออ หมอดี
คือเงินมาอยู่บ่ เออ จักร้อยจักได ครับ ข่อยมอบ
เออ นี่ขาละร้อย
มันจะแพงแต่ตัวนี้นะครับ เงินนำหัวงัวมีแต่ 100 เดียวเลย เขาเจ้าที่ใช้กระดาษเขาขาละ 100 มีแต่ขา
<laughs> นับหูนับหางย่ำออกไปอีกบ่
แต่ขาก็ตาย สนับหางนับหู จูงมวยด้วยว่าจูงมาที่ 40 มา
ขาลงเอาลงง่ายอยู่ทุกคน มันอันนั้น พอสวรรค์ก็มานำ ขาขึ้นยังยาก
ลง ลง เออ
เฮ้ย บ่แล้วไปคอก
งัวหางใหญ่เนาะ
มันผูกเล็กโคกระโดนน่ะ ตากแดดตาก
งัวอยู่ในคอก
งัวหนังยานในยักษ์แน่นี่
เป็นตะคุณเด้อพ่อเฒ่างัว
คันคุณก็ใหญ่ไว้
งัวนี่โค้งมันใหญ่
ตากแดดอยู่หั่นแล้ว ผมบ่ได้คุณ
อันนี้เขาเอิ้นงัวครอบเขย นี่แหละทุกคน
มีหยังดอก เอาเฟืองกับน้ำมันกินขนาดจุ๊บ เขาก็กินแต่เฟืองแห้ง
อันนี้งัวทางเจ้าสาว
จะบอกหลอกโค้แล้วของเขาน่ะ
สองตัว โคตรใหญ่เลยทุกคน
ปลายเนี่ย ตัว 10 เลย สองตัว 35
รุ่นใหญ่แล้วเนาะรุ่นนี้
โอ้โห เนาะ
ตัวนั้นก็นอกใหญ่
ใช้ก็ได้ บ่ถึงขั้นสิปุ๊บสิแล่นหยังนี่
แต่ว่างัวมันหิว
อยู่นี่ซุ่มใหญ่เลยทุกคน
โอ้ แม่เฒ่า
มันเชิงอยู่ซื่อ
แม่เฒ่าเขามาคุ้นอยู่บ้านเมื่อกี้
ว่าใครซื้อว่าใคร
ว้าว เจ้ากระต่ายน้อย
สองตัวนี่ 34 บ่ เออ ตัวนั้นน่ะคือเนี่ยมันหนาตาเนี่ย ตัวนี้มันสิงโตแล้วใหญ่ทั้งหน้า
ไปใส่หนอกมันนี่แหละ
ตัวนั้นน่ะฮึกแล้วตัวนั้น
หนอกสมควร
ตัวนั้นนอกฮึก
เพื่อสิไป เพื่อสิไปงานบุญแจกบุญจากอีก
อยู่บ้านก็มีอีกงานหนึ่ง ลงมานี่ก็งานหนึ่ง อยู่บ้านเป็นงานบุญแจก อยู่นี่ลงงานดองพี่น้องในบ้าน แต่ว่ารอผู้ใหญ่เพิ่นมาก่อน จั่งสิได้มอบให้เขาเจ้า
มอบแล้ว
จะโคตรมาแล้ว
ได้บัดเรียบร้อยแล้ว
ใครแต่ผู้ใหญ่มานำพี่น้อง เอาพ่อเฒ่ามานำ
ได้
มาให้เพิ่นเฮ้ย
แต่หมอดีมาก่อนเป็นหยัง แต่ว่าถามหมอดี
เดี๋ยวมันพูดหมอเพชรนี่
หมอเพชร
หมอดีบ่ได้มา มันยังคาเวียกดองร้านน่ะ
เป็นหมอเพชรนี่
เออ มีแต่
เขาบอกกันแล้วก็เลยเอามาจะได้ขายเนาะ
อาจจะร้อยภาษา อาจจะร้อย
200 ฮะ อยู่ไสก็ 200 ขอผู้อยู่ผู้ฟาร์มนี่นะ เนาะ
อยู่เนี่ยมันง่ายดอกง่าย
ง่าย ยังจะโคตรเลยนะ
แม่น
บอกกันเจ้าก็ได้
เออ
เจ้าได้เฮ้ย เจ้าเป็นผู้ปุ๊บ
เออ
ไอ้หมอเพชรแต่งเองหมดแหละ
เออ
ไปเป็นอย่างเงี้ย
นั่นแหละ
แขนเนี่ยจักโมง
ตัวผู้แขนนะเพาะ จังว่าเด้อ ตัวนี้ครับแม่ไปหาหมอ หาหมอสูตรนะครับ
จะได้จังโทรหากันเด้อ
จะโทรหากัน เออ เขามาจังซี่
ผู้ช่วยเดี๋ยวแต่ปัดเลยที่นอนปัดไปเลย
<laughs>
ผู้แต่เช้าแล้วก็แล้วแต่เช้า 8 โมงแล้ว เนาะ คือว่ายามเพิ่นเนาะ
มันหา
ยามเพิ่นแล้วเลิกเพิ่นแล้ว
เพิ่นให้ยามตามนั้นเห็นไหม มันเป็นน้ำวันมันก็แนวนี้คือว่าแล้ว เดี๋ยวจะโทรหาดอก ติดต่อหากัน
แล้วเท่านั้นนี่เมื่อ
เออ ไปแล้ว
สิไปงานนี่
ไป แล้วแล้วพี่น้อง เมือบัดนี้
หมอพอรถไป
เจ้ายังเมือบ่ได้แล้ว เจ้ายังถ่ารถ
หมอพอรถไปนำคนยังบ่มาเลยว่ะ
ไปนี่สิเมือก่อนเลย
<laughs>
ไปนำไปอีก
ไปนำแต่เจ้า
แล้วแล้วพี่น้อง
นำบ่ดีเพิ่นว่า
มีแต่เมือบัดนี้ เอางัวลงมาส่งเรียบร้อย เอาล่ะพี่น้องจ๋า มาฮอดนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลา ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสาววันพี่น้อง ขอบคุณทุกๆกำลังใจพี่น้องจ๋า ไปแล้ว พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ไป เมือบัดนี้
ครับ บาดนี้
แล้วแล้ว
มาฮอดเฮือนฮอดซานมอบเรียบร้อย
มอบเรียบร้อย
ไป เมือ
ไป ผู้ใด